โอ้ยแกงหน่อไม้ใส่ผัก ใส่ผักขาพี่น้องใส่ผักกระแยงพร้อมน้ำข้นๆเด้อพี่น้องมื้อนี้โอ้ยแกงมาใหม่ๆอายห่วยๆเลยครับผมพุ่นน่ะ อื้อหือ เบิ่งน้ำจิล่ะพี่น้อง น้ำข้นดีขนาดนั้น แกงมาร้อนแล้วครับพี่น้อง อืม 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 ได้การครับ แซ่บบักคักเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องวงปลายสู้ขู่สุขคนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมื้อนี้บ่าวแม็กได้แกงหน่อไม้มาฝากมาต้อนครับผมใส่ผักกระแยงแล้วก็ใส่ชะอมพี่น้องหรือว่าผักคะเนาะพี่น้องใส่มาแบบหอมๆหน่อไม้เบิ่งต้นหน่อไม้พี่น้อง เป็นหน่อแล้วก็ทุบเอาทุบเอาเลยเด้อพี่น้องเลยโอ้ย จะแซ่บขนาดพุ่นนะพี่น้องเลย น้ำข้นๆเด้อพี่น้อง ครับผม โอ้ โอ้แซ่บพี่น้องบ่าวแม็กใส่บักแตงพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่แทนหมกบวบครับ อยู่เกาหลีนะพี่น้อง ตั้งบ้านตั้งเมืองเนาะอันใดใส่ได้ก็ใส่ลงไปโลดพี่น้อง อืม แซ่บขนาดเลย อืม โอ้ เจ๋งมาฮ้อนแล้วครับพี่น้อง อืม สุดยอด เมนูบ้านๆพี่น้อง คืออยาก อืม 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 ได้การครับ แซ่บบักคักเว้ย ปรุงลงจากไฟบางอย่างนี่พี่น้อง ยังควนห้อยๆอยู่ โอ้ยคัก อายห้ามๆเลยพี่น้องเอ้ย นะ อืม หอมครับแบบ สุดยอดเลยครับ ผักคะไหม ไม่ได้กินโดนนะครับ โอ้นะ ต้องนอนอยู่เดียว นะพี่น้อง ใส่เห็ดผมด้วยพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ด เห็ดเอียงก็ เห็ดโอรินจิ คำว่าแม่งก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง เห็ดเพิ่นเอามาขายนะพี่น้องที่ใช่ เป็นแพ็คตามห้างนะครับผม พ่อแม่ก็ซื้อมามาใส่แกงหน่อไม้บริอ่านเบิ่งแล้ว แต่ว่าแซ่บขนาด <coughs> มาโทษ ตอกล้อเฮาคือคักใช่ปะ ขึ้นดีขนาดเลยตอกล้อเฮา บางคนว่ามันหยังติบอกล้อ ลูกโดดครับ แล้วแต่ทางบ้านไผสิเอิ้นเนาะทางบ้านบ่แม็กทางนครพนมเพิ่นเอิ้น จังซี่พี่น้อง อืม มา ผักข่านี่ได้มา กำใหญ่ๆเลยครับผม ของแซ่บ บ่ได้กินมาง่ายเด้พี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ มันมีเงินยังได้กิน บ่มีก็บ่ได้กินละ กำละร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย ตามซ้ำนี่ล่ะ ร้อยห้าสิบบาท แพงกับซื้อตัวนะครับผมของแนวแนวอยากแนวมัก อืม แซ่บ อืม แซ่บบักแตงกับหวานดีกันนะครับผม อืม ใส่มาทั้งก้านทั้งอันนี้เลยทั้งยอดเลย เสียดาย เอาความหอม อืม เป็นไงล่ะ บ่ หอมผักสะเนียงขนาดเลย ปานไปบู๊ไอ้ น้ำทงนานะพี่น้อง บู๊น้ำทงนามันหอมผักกระแยง นั่งบู๊อ่ะ เชื่อเลย แซ่บไปดิ ลูกโดนสุดยอด เผ็ด อืม โอ้ เยี่ยมเลยพี่น้อง สองโป้เลยครับผม เอาผู้ใดมักเมนูนี่ก็ แกงหน่อไม้พี่น้องฝากกดติดตามก็ได้ก็แชร์เป็นกำลังใจบ่แม็กเด้อครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนรับในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนครับผมอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ